คือเราไม่ปรุงเลยนะไม่ปรุงเลยนะ เดิมๆเลยนะ ผมบอกแล้วว่าก๋วยเตี๋ยวที่อร่อยเนี่ย ไม่ใช่ก๋วยเตี๋ยวที่ปรุงเยอะนะ แน่นๆเต็มๆนะครับอืม มันจะเป็นแยกตรงตัดเข้าร้านมาต้องระวังนิดนึงนะ ทางแม่งตัดข้ามเลนเลยนะระวังนิดนึงนะครับ จะเป็นตามใน จี พี เอส นะเรามองมองถนนด้วยนะครับอันตรายเหมือนกันนะทางเข้าโอเคนะ
จะคุ้มค่าน้ำมันไหมนะ เพจเราตรงไปตรงมาอยู่แล้วไม่อร่อยสวัสดหมดละนะถ้าอร่อยชื่นชมนะครับแต่อร่อยไม่อร่อยแล้วแต่ไปอุดหนุนกินจ่ายตังค์และทำคลิปให้ฟรี เที่ยงแล้วไม่รู้จะกินอะไรดี ถือว่าเป็นเวรเป็นกรรมนะ ของคนที่ไม่รู้จะกินอะไร ก็ต้องอาศัย Google นะครับเปิดไป ถ่าย Google มา ครึ่งชั่วโมงแล้วนะ สรุปได้เบื้องต้นก่อนว่าอยากจะกินก๋วยเตี๋ยวนะครับเพื่อนๆครับ อ้าวสวัสดีก่อนสวัสดีผู้ติดตามช่องก่อนลืมไปฮะ สวัสดีผู้ติดตามช่องคนทำกินนะครับแฟนเพจทาง Facebook นะ แล้วก็ เอ่อ YouTube jackbipolar ทาง YouTube นะครับผมขอบคุณมากๆเลยฮะผู้ติดตามทั้ง หนึ่งพัน ไม่ใช่ล้านนะ หนึ่งพัน นิดๆนะครับขอบคุณมากนะฮะ ที่ยังรักกันติดตามกันอยู่เสมอมานะครับเอาละกลับมาที่เรื่องก๋วยเตี๋ยว เอ้ร้านนี้น่ากินนะ ก๋วยเตี๋ยวเกี๊ยวกุ้งบ้านริมคลองนะครับผมเคยแล้วเพื่อนๆเคยย่างเอ่ย ยกกระบาดยกกระบาด เออยกกระบาด นี่มาก่อนนี่นี่นี่ลุงผมนี่เพื่อนพ่อผมก็เคย เปิดร้านกาแฟอยู่ที่นั่นนะครับ แล้วก็มีร้านก๋วยเตี๋ยวด้วยร้านเกี๊ยวอะไรเนี่ยแหละนะแต่ตอนนี้ร้านกาแฟเขาเลิกแล้วเขาย้ายมาตรงอยู่ที่หน้าวัดใหญ่บ้านบ่อนะครับ ร้านลุงปองลุงปองนะใครมีโอกาสไปแวะได้นะครับบริเวณข้างมอเตอร์ไซค์คิวนะ เออกินเกี๊ยวดีไหมดีไหมแต่ไม่เอา ใกล้ไป อยากขับรถไกลหน่อยดูดิ ก๋วยเตี๋ยวลุงห้างนี่ไปมาแล้วนะ นี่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 ก๋วยเตี๋ยวลุงห้างเนี่ย จะบอกให้ไฮไลท์อยู่ที่นี่นะครับนี่ อ่าแคบหมูเขาทำเองหอมนวลนุ่มกรอบเอาเหอะแจ๋วแล้วกันการันตีเลยก๋วยเตี๋ยวเฉยๆแคบหมูอร่อยอะพูดกันงี้เลยดีกว่านะลุงห้างนะครับ ไปมาแล้วไปมาแล้วใครมีโอกาสไปลองลุงห้างดูนะว่าจะชอบหรือเปล่านะครับนี่ ต่อไป ก๋วยเตี๋ยวริมคลองนะอำแพง ไปมาแล้วอีกอะนะ ไปมาแล้วอีกแหละ อยู่ที่สวนส้มเนี่ยนะสวนส้มสวนส้มนี่ประมาณเนี้ย เอามงหมึกอะไรตัวใหญ่ๆเนี่ยมาใส่ก๋วยเตี๋ยวเนี่ยต้มยำสารพัดอะนะครับเพื่อนๆไปลองดูได้เจ๋งเหมือนกันนะเจ๋งเจ๋งเจ๋งนะเคยทำคลิปไปแล้วไปดูเป็น guideline ได้นะครับในแฟนเพจนะฮะอ่านี่ไม่เอาไปมาแล้วไปมาแล้ว ก๋วยเตี๋ยวหน้าบ้านพรอะไรเนี่ยแม่พรกมลเหมือนเคยกินแล้วเลยแต่ไม่ได้ถ่ายคลิปนะครับ ก๋วยเตี๋ยวห้อยขาเฮ้ยห้อยขวาห้อยขาที่ไหนเนี่ย ก๋วยเตี๋ยวห้อยขาคุณขวัญ คุณยายขวัญริมคลองเพื่อนๆก๋วยเตี๋ยวหมูต้มยำ อ่ามี อาหารตามสั่งด้วย เดี๋ยวหมูน้ำใสเย็นตาโฟ อะไรเยอะแยะไปหมดเลยฮะ ขนมหวานโอ้ยหวานเย็นหวานเย็น เปิดกันไหมเปิดสิ ก๋วยเตี๋ยวเรือสีสามพรานไปมาแล้วนะอยู่ตรงโค้งนี่เองเลยสามแยกยกกระบัตรไปสักนิดนึงนะครับเพื่อนๆฮะ เอ๊ะร้านนี้อะไรอ่ะ ก๋วยเตี๋ยวเรือห้อยขาชมสวน แถวไหนเนี่ย มีก๋วยเตี๋ยวน้ำแดงเย็นตาโฟมีสเต็ก อ๋อ อาหารตามสั่งด้วย ส่วนกล้วยนะส่วนกล้วยส่วนกล้วย ส่วนกล้วยอ้าวนี่ก๋วยเตี๋ยวเรือห้อย ขาชมสวน มียำอีกโอ้โหสารพัดสารเพนะร้านนี้นะ ไหนดูซิ ดูซิดูซิดูซิเฮ้ยไหนวะเอาเอาเอา หายไปแล้ว น่าสนใจอ่ะไปดีกว่าไปดีกว่านี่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  ก๋วยเตี๋ยวเรือไอ้ก๋วยเตี๋ยวห้อยขาเหรอนี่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 ก๋วยเตี๋ยวห้อยขา แหมดึงคลิปสี่นาทีกว่าแล้วยังไม่ได้ไปไหนเลยนะฮะ ยี่สิบห้านาทีนะครับจากตำบลบ้านบ่ออยู่แถวไหนเนี่ย ลึกป่าวะ ซูมไปดิ ฮะ อะไรเนี่ย อะไรเนี่ย แถวแถววัดหลักสี่เหรอ แถววัดหลักสี่ไปทางอะไรเนี่ย อะไรวะเนี่ย ไม่มีอะไรบอกเลยเนี่ยร้านป้าอู๊ดคลองแพ้วเลยไป เอาไปร้านนี้ก็แล้วกันไม่ไกลมากนะครับอ้าว ยี่สิบห้านาทีอ่ะนะครับยี่สิบห้านาทีนะผมจะขับรถไปกินก๋วยเตี๋ยวนะครับที่ บ้านแพ้วนะก๋วยเตี๋ยวห้อยขานะครับก๋วยเตี๋ยวเรือห้อยขาชมสวนเอาละครับเดี๋ยวไปดูกันว่า จะคุ้มค่าน้ำมันไหมนะ เพจเราตรงไปตรงมาอยู่แล้วไม่อร่อยสวดหมดละนะถ้าอร่อยชื่นชมนะครับแต่อร่อยไม่อร่อยแล้วแต่ไปอุดหนุนกินจ่ายตังค์และทำคลิปให้ฟรีโอเคครับเดี๋ยวพบกันที่ร้านก๋วยเตี๋ยวก็แล้วกันครับไปครับ สงสัยเราจะต้องเปลี่ยนแผนนะครับ ดูดิ คือฝนมันตกค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วไอ้ร้านก๋วยเตี๋ยวห้อยขาที่เราจะไปอ่ะมัน วิวมันแบบว่าธรรมชาติอ่ะนะและที่นั่งเนี่ยผมมองแล้วอาจจะมีที่ที่กันฝนแหละนะ แต่ดูแล้วน่าจะเฉอะแฉะพอสมควรนะครับ เดี๋ยว ท้องฟ้าแจ่มใสเมื่อไหร่เดี๋ยวเราไปกันใหม่นะ วันนี้ก็เลย ขอแวะตรงยกกระบัตรแทนก็แล้วกันนะครับ ยกกระบัตรบ้านแพ้วนะนี่ ก๋วยเตี๋ยวเกี๊ยวกุ้งบ้านริมคลองแอดยกกระบัตรนะครับ นะฮะ อันนี้ทางเข้าร้านเขานะ มีรถจอดอยู่ สองคันนะครับตอนนี้เวลาบ่ายโมงสิบนาทีเอาละฮะ ไม่มีแผนการใดนะ ที่จะเป็นไปตามที่เราคาดหวังตลอดเวลานะครับ เดี๋ยวลงไปกินเกี๊ยวกันดีเหมือนกันนะดีเหมือนกันอยากกินให้มันแบบ นะสบายๆนิดนึงเกี๊ยวเนี่ยมันก็ลื่นๆนะนอกจากเกี๊ยวแล้ว นอกจากเกี๊ยวกุ้งแล้วเขาคงจะมีพวกก๋วยเตี๋ยวเย็นตาโฟมีหมดอะนะครับ เดี๋ยวไปเจอกันด้านในก็แล้วกันนะขอเก็บกล้องก่อนเดี๋ยวกล้องพังอีกก็ เขาเรียกว่าอะไรอะซวยซ้ำกำซัดนะครับ เอาละครับเพื่อนๆครับเดี๋ยวพบกันในร้านครับ ไปฮะ ไม่แม่งขึ้นไหมโอ้ ไม่ขึ้นนะเพื่อนๆนะคือคือฝนตก นี้มีอะไรอ่ะ เกี๊ยวกุ้งนะ ก๋วยเตี๋ยวน้ำใส ก๋วยเตี๋ยวเย็นตาโฟก๋วยเตี๋ยวต้มยำ ทุกเมนูราคาห้าสิบบาทนะครับเพื่อนๆฮะ ด้านในนะครับ โอเคครับนี่ฮะ มากันวันฝนตกแบบนี้นะฮะ โอ้โหไงชุ่มฉ่ำไหมนะ ด้านนอกไม่ได้แล้วเอาด้านในครับโอเคฮะ ครับผมครับครับนี่ถึงแล้ว ทานนี่ครับ มีเกี๊ยวกุ้งแล้วอะไรบ้างพี่ก๋วยเตี๋ยวใช่ปะ
ก๋วยเตี๋ยวก็จะมีเกี๊ยวลูกชามเกี๊ยวเล็กเส้นใหญ่บะหมี่เกี๊ยวน้ำเกี๊ยวยำเกี๊ยวแห้ง
เอาเกี๊ยวกุ้งก่อนครับชามหนึ่ง
เกี๊ยวน้ำ
เกี๊ยวน้ำ เดี๋ยวผมดู เอานี่ที่โต๊ะมีเมนูนะ กินเกี๊ยวดีกว่าเกี๊ยวชามหนึ่ง เอาเย็นตาโฟ เย็นตาโฟเส้นใหญ่พี่
ใหญ่โตนะ
ครับ พี่แล้วเกี๊ยวเมื่อกี้เปลี่ยนเป็นเกี๊ยวแห้งได้ไหมทันไหม
ได้
อ่าโอเคครับ
เกี๊ยวแห้งนะ
ครับโอเคฮะประมาณนั้น สองอย่างนะครับ นั่งนี้ก่อน โอ้ย
ที่รับน้ำอะไรบ้างคะ
น้ำเปล่าครับ น้ำเปล่า นี่นะฮะ ร้านค่อนข้างกว้างขวางนะ บรรยากาศดีมากนะต้นไม้เยอะนะครับ ต้นไม้เยอะมากเสียดายนะเนี่ยฝนมันตกนะถ้าฝนไม่ตกนะเราจะไปนั่งริมคลองกัน ตามคอนเซปต์ร้านเขานะ ร้านก๋วยเตี๋ยวริมคลองนะครับเพื่อนๆนะ นี่ก็เมนูก็มีประมาณนี้แหละนะ มีตัวหลักก็คือเกี๊ยวนะครับเกี๊ยวกุ้ง ก๋วยเตี๋ยวแห้งก๋วยเตี๋ยวน้ำก๋วยเตี๋ยวต้มยำเย็นตาโฟข้าวผัดปูเกี๊ยวกุ้งทอดยำปูอัดนะ เออ ประมาณนี้ฮะง่ายๆกันอย่างนี้แหละนะครับมีสองคนนะ ในสวนนะเพื่อนๆนะครับในสวนในสวนนะครับ เคยมาแล้วนะเมื่อก่อนนั่งริมคลองชิลดีนะวันนี้ฝนตกก็ชิลไปอีกแบบนะครับเพื่อนนะ โอเคครับเดี๋ยวรอนะรออาหารก่อนอืม มาแล้ว สองอย่างนั้นเพื่อนนะ คือบอกแล้วล่ะกินจริงนะ ไม่ได้ ไปถึง ถ่ายจิบๆแล้วก็ ย้ายที่ใช่ไหม ไม่รู้เรื่องอ่ะไม่ได้ฟิลเรากินจริงนะกินจริงๆเลยนะครับ น้ำซุปมีความหวานนะ มีความหวานแหละนี่ผมสั่งสองอย่างนะนะ จานแรกก่อนนะครับชามแรกนี้ ไอ้เกี๊ยวแห้งกุ้งนะห้าสิบบาทหมด ห้าสิบบาท แล้วก็อันนี้เห็นไหมเนี่ยอันนี้ เส้นใหญ่เย็นตาโฟนะครับ มีเกี๊ยวกุ้งมาเหมือนกันแสดงว่าตัวขายเนี่ยตัวขายคือเกี๊ยวกุ้งนะ ไม่แน่ใจว่าทำเองหรือไม่นะเดี๋ยวจะลองถามดูนะครับ ย้ำอีกรอบนึงนะเอาร้านก๋วยเตี๋ยวริมคลองนะที่ยกกระบัตรนะครับ เออกินเกี๊ยวก่อนดีกว่าเนี่ยโหย เหมือนเขาชูเกี๊ยวอะทำเองหรือเปล่านะ เดี๋ยวที่แน่ๆนะ ตัวไม่เล็กก็แล้วกันนะครับเพื่อนฮะตัวไม่เล็กฮะไกลไปไหมกล้องไกลไปไหมเออ ตัวไม่เล็กก็แล้วกันนะ อืม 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 คือไม่ได้มาเป็นตัวนะมาเป็นเนื้อ มาเป็นเนื้อ ถามป้าเลย เกี๊ยวกุ้งใช่ไหม หรือเกี๊ยวหมูวะเกี๊ยวกุ้งเด็เกี๊ยวกุ้งนะ ไม่ได้มาเป็นตัวนะมาเป็นแบบเหมือนเหมือนเนื้อบดมาเหมือนคล้ายๆหมูอะนะ อืม อืม แน่นๆเต็มๆนะครับอืม เว้ยเจ๋วเว้ย
มีหนึ่งอันสองอันสามอันสี่อัน เกี๊ยวกุ้งประมาณสี่ห้าตัวนะประมาณห้าตัว อืมแน่นดีจังเลย นะต่อไปนะฮะอืม เส้นใหญ่เย็นตาโฟนะครับ คือเราไม่ปรุงเลยนะไม่ปรุงเลยนะ เดิมๆเลยนะ ผมบอกแล้วว่าก๋วยเตี๋ยวที่อร่อยเนี่ย ไม่ใช่ก๋วยเตี๋ยวที่ปรุงเยอะนะ เขาทำมาแล้ว นะครับ อืม เอาละ ดีแล้วนะครับ เติมพริกอย่างเดียวชอบเผ็ดพริกอย่างเดียวเลย นี่ คือสองเมนูเนี้ยเราใส่พริกอย่างเดียวอะ ผมเอาแค่นี้เลยนะ ไม่ต้องไปปรุงอะไรเขาเยอะหรอก เขาทำมาให้แล้วนะครับ เย็นตาโฟเย็นตาโฟ <coughs> เย็นตาโฟเขามีความเปรี้ยวอยู่แล้วนะ เปรี้ยวๆหอมๆนะครับมันมันใส่พริกอะจบ นะ ส่วนตัวเกี๊ยวแห้งเนี่ยใส่พริกก็จบ แต่ถ้าใครอยากจะได้รสจัดๆก็แล้วแต่ชอบไว้แล้วกันแต่ผมเอาแค่นี้ผมว่าอร่อยแล้วล่ะ เดี๋ยวลองถามผมก็ดูว่าเกี๊ยวเนี่ยทำเองหรือเปล่า ทำไมถึงได้ชูเกี๊ยวกุ้งจังเลยนะ อืม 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 พริกก็หอมนะพริกป่นหอมมากเลยนะครับ เย็นตาโฟนะ มีเกี๊ยวมาหนึ่งตัว สองตัว สามตัวนะฮะ เกี๊ยวสามลูกชิ้นสี่นะฮะ แต่เกี๊ยวเขาตัวใหญ่เกี๊ยวตัวใหญ่จริง อืมชุ่มคอ ถ้ามาทางบ้านแพ้วเนี่ย เจอสามแยกยกกระบัตรนะ เลี้ยวซ้ายเข้ามาเฮ้ยไม่ใช่เดี๋ยว ถ้ามาทางบ้านบ้านแพ้วใช่ไหมไอ้ทางนครปฐมบ้านแพ้วเนี่ย ต้องเลี้ยวขวา อ่าถ้ามาทางพระรามสองใช่ไหมปากทางแพ้วเลี้ยวซ้าย ตาม จี พี เอส นั่นแหละ แต่เน้นย้ำนะ ตามดีๆนะครับ พอถึงแยกเลยแยกมาแล้วทางตรงเนี่ยที่จะตัดเข้าร้านเนี่ย ทางเป็นตัดข้ามเลนเลยนะ ระวังนะครับอันตรายมากนะอืม มากินต่อเหอะ อืม ชอบเกี๊ยวอ่ะเกี๊ยวเขามีความแน่นแล้วมันหอมกระเทียมเจียวนะ อืม จริงๆเนี่ยสั่งชามเดียวอิ่มแล้วล่ะ นี่ผมอยากอยากถ่ายหลายๆอย่างไง สั่งมาสองอย่างนะ แต่รู้แล้วว่าร้านเขาเนี่ย จุดขายก็คือเกี๊ยวกุ้งนะครับ สำหรับร้านก๋วยเตี๋ยวริมคลองนะ เกี๊ยวกุ้งเขาอร่อยทีเดียวนะอร่อยอร่อยนะครับใครมีโอกาสผ่านมาลองดูนะร้านก๋วยเตี๋ยวริมคลอง search ไปใน Google นะมันเจอแล้ว ร้านก๋วยเตี๋ยวบ้านแพ้วอ่ะมันจะขึ้นนะหลายร้านเลยนะครับ นี้ร้านก๋วยเตี๋ยว ริมคลองนะร้านเกี๊ยวกุ้งนะ ดูก่อนเปิดหรือเปล่าโทรหาก็ได้เพื่อความชัวร์นะใครมาไกลนะใครใกล้ๆก็ไม่ต้องนะวัดดวงเอาสนุกดีครับ กินเลยสลับซ้ายขวาเลยนี่มากินกินเกี๊ยวในเย็นตาโฟมั้ง นะพอเกี๊ยวในเย็นตาโฟเนี่ยมันก็จะดูดน้ำเย็นตาโฟเข้าไปตั้งแต่แรกแล้วนะรสชาติมันจะต่างกับไอ้เกี๊ยวแห้งของเรานะครับอืม อืม นะเกี๊ยวมันจะดูดไอ้เย็นตาโฟเข้าไปนะนุ่มมากต้องถามพี่เขา พี่ทำเออเกี๊ยวนี่ทำเองไหมพี่เกี๊ยวกุ้งอ่ะ ทำเองปะ
พี่สาว
พี่สาวทำใช่ไหมฮะอร่อยมากเลยครับ ทีแรกนึกว่าจะมาเป็นตัวที่อีกมันมาเป็นเนื้อกุ้งบดใช่ไหม
กุ้งบดค่ะพี่
อืม นี่ฮะบอกแล้วเป็นไง ทำเองแน่นอนนะเพราะว่า ทุกเมนูเนี่ยนะ เขาใส่เกี๊ยวกุ้งหมดเลย แสดงว่า จุดขายคือเกี๊ยวกุ้งนะครับอืม ทุกอย่างห้าสิบบาทหมด แต่เกี๊ยวเยอะนะห้าตัวนะเนี่ย เกี๊ยวแห้งเนี่ยห้าตัวมีลูกชิ้นด้วยนะอืม อืม อืม ใครมีโอกาสนะลองดู สามแยกยกกระบัตรนะคุณ เลี้ยวเข้ามานะ สักประมาณกิโลหนึ่งนะโลกว่า มันจะเป็นแยกตรงตัดเข้าร้านมาต้องระวังนิดนึงนะ ทางแม่งตัดข้ามเลนเลยนะระวังนิดนึงนะครับ จะไปตามใน จี พี เอส นะเรามองมองถนนด้วยนะครับอันตรายเหมือนกันนะทางเข้าโอเคนะ ใครมากินแล้วได้เรื่องประการใดบอกผมด้วยนะครับ โอเคฮะ ฝากเอาไว้ประมาณนี้นะสำหรับ ร้านเกี๊ยวก๋วยเตี๋ยวริมคลองนะเกี๊ยวกุ้งนะครับ โอเคครับเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ